Costume จัดเต็มนะคะมาแล้วนะคะกับน้องลีโอค่ะนะคะ ในเพลงคาถามหานิยมค่ะ น้องอาทิตย์โสดาค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ โอมจะเป่าคาถามารวยลงหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้มีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกหมู่บ้านอย่าได้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าหากลองรักใครแล้วก็อย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามา ไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอ้ มัวเป่าคาถามา ไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเกเป่า คาถา ขอบคุณค่ะ
มาพร้อมกับนะคะคาถามหานิยม แหมเพราะจังเลยนะคะมีคาถามหานิยมแล้วมีประโยคมัดใจคณะกรรมการหรือยังคะลูก
มีแล้วครับ
มีแล้วครับทำไมเอาไม่มีล่ะคะเอามั่นใจหน่อยมีหรือยังคะ
มีแล้วครับ
โอเคจัดไปค่ะขอคะแนนจากคณะกรรมการหน่อยค่ะ
วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วนะครับ ขอให้ท่านคณะกรรมการทุกคนช่วยให้คะแนนผมเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ไม่ใช่ให้คะแนนธรรมดาให้คะแนนเยอะๆด้วยนะคะ <laughs> ให้คณะกรรมการว่ายังไงคะ
คุณอาคืนสิทธิ์
ครับ
จากไป
ค่ะ
ครับ ก็ใน